เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Last Day on Earth อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปลุยที่ห้องทดลองอยู่ที่ท่าเรือนั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะไปลุยกันที่ Sector A หนึ่ง และ A สอง กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับรอบนี้นะครับผมก็จะใช้ปืนเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ก่อนเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับผมโอเคตายไวไปนิดนึงเพิ่งเข้ามาเองเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยที่ด้านในกันนะครับ โอเคไปไอ้ตรงนี้เข้าไปได้อ่านี่เข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้นี่ใช่ไหมไอ้ตัวที่ทำให้เราตายถอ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 ยเข้ามานี่ต้องยิงไอ้ตัวเล็กก่อนไอ้ตัวกรีดร้องนี่อันตรายเนี่ยอุ้ยเข้ามาดีโดนไปหนึ่งดีโดนไปหนึ่งโอเค เรียบร้อยตายหมดไปต่อไปนะครับผมจะยังไม่เก็บอะไรนะผมจะกำจัดซอมบี้ให้หมดก่อนนะครับผมถ้าเราเก็บของมันจะเออแล้วถ้าเราตายของมันอาจจะ มาอยู่กับเราด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะกำจัดไอ้พวกนี้ให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยเก็บขวดเก็บเอ่อบัตรทีหลังนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ มันจะได้ง่ายผมจะเน้นเส้นตรงก่อนเลยนะครับผมอ่าเน้นทางหลักก่อนเลยทางรองเอ่อประตูต่างๆจะยังไม่เปิดนะครับ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังนะครับพวกนี้โอเคเดี๋ยวกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวนี้ยิงยากเว้ยลดไปแค่ทีละเจ็ดเองโอเคถอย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 มาดิเข้ามาดิเอ้ยถอยถอยนี่เรียบร้อยตายไหมเออไม่ตายโอเคเรียบร้อยไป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 ต่อนะครับผมเออมันน่าจะมีสองตัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราต้องรอไอ้ตัวนี้ก่อนโอเคไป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 เดี๋ยวรอรอโอกาสโอเคได้แล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้ตัวฟันถอยถอยถอยอุ้ยโดนพิษอีกแล้วโอเคต้องรีบยิงมันก่อนนะครับไอ้พวกนี้อันตรายโอเคยิงยิงยิงอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปโอ้โหถอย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 ไอตัวกรีดร้องนี่อันตรายเนี่ยทำให้เราสตันได้เลยโอเคไอตัวมีดไอตัวมีดไอตัวมีดทำให้เราเลือดลดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตายไหมตายไหมตายไหมอุ้ย ถ้ามีแต่ไอตัวเหลืองตัวเดียวก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่มีไอตัวมีดด้วยมันทำให้เราเลือดลดนะครับเดี๋ยวเราต้องเติมยาก่อนโอเคไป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 ต่อเออเราต้องอ้อมมาที่ฝั่งนี้นะครับผมนี่ไอตัวที่ผมกดเมื่อกี้นี้นะครับผมนี่มันจะมีกล่องยาอยู่ตรงนี้นะครับทำให้เราเลือดเพิ่มนะครับผมเป็นการเพิ่มยาในตัวนะอ่านี่เข้ามาแล้วนะครับผมเก็บมันก่อนเก็บมันก่อนพวกนี้โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไอ้ตัวนี้เยอะเว้ย ไอ้ตัวพ่นพิษเยอะเว้ยโอเคไอ้ตัวเฮ้ยไอ้ตัวละลายกรดนะครับโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยโอ้ยเกือบตายเลยโอเคตายไปดิไปต่อไปเออตรงนี้เอาปืนเข้ามาก่อนโอ้ชุดก็จะพังแล้วไม่เป็นไรใกล้จะถึงเออประตูแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวโอ้ยตัวนี้มีสองตัวว่ะสองตัวสองตัวสองตัวเก็บมันก่อนก็โอ้ยอืม เข้ามาเหรอเข้ามาเหรอไอตัวไอตัวที่เรายิงมันก่อนอ่ะมันไม่โผล่มาข้างหน้านะครับผมเพราะว่าเลือดมันจะลดก่อนเพื่อนไง โอเคเรียบร้อยตายสองเออฝั่งนี้ผมจะไม่เข้านะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเราอาจจะตายได้นะไอตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีหัวหน้าบอสอยู่ตรงนั้นนะครับผม โอเคเราไม่เข้าดีกว่านะแต่ถ้าใครอยากได้แต้มเยอะๆก็แนะนำให้เข้าไปนะครับผมแต่ผมไม่เข้าไปดีกว่าโอ้โหชุดจะพังแล้ว น่าจะไปไม่ถึงนะครับรอบนี้ถึงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเข้ามาก่อนโอเคกำจัดไอตัวเป๋ก่อน ไอตัวเป๋นี่กำจัดยากนะครับไอตัวนี้ มันยิงไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเออมันลดนิดเดียวนะครับผมเนี่ยมันลดนิดเดียวลดทีละเจ็ดลดทีละสิบหกนะครับ นานๆทีจะเจอสักสิบหกโอเคเรียบร้อยไป เดี๋ยวผมจะยังไม่เก็บบัตรเก็บอะไรนะครับผม โอเคน่าจะมีเอ่อสปอร์ตรงนี้นะครับโอเคเราต้องรีบไปเปิดนะแล้วก็ต้องรีบวิ่งออกมานะครับ โอเคนี่โอเคเจอแล้วเจอแล้วเข้ามาเข้ามาอุ้ยผมไอ้หลอดเลือดผมลดเลยอะไอ้ตัวเมื่อกี้โอเคไอ้ตัวนักวิทยาศาสตร์นะครับพยายามยิงไอ้กลัวกดก่อนไอ้ตัวกรีดร้องเนี่ยอันตรายนะครับโอ้ยชุดพังไปแล้วโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนโอเคเรียบร้อยนี่ไงเจอไปดี ไปไปต่อไปนะครับผม โอเคอ่ะเติมยาก่อนเออตรงนี้ยังไม่เก็บยังไม่เก็บ เออ ไอตัวนี้ต้องรอนะครับผมโอเคนี่เข้าไปเข้าไปไป อ่าต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับให้เรื่องมาหยุดนิดนึงไอ้ฝั่งนี้มันมีสปอร์อ่ะ โอเครอรออ่าได้ละได้ละเอาเลยเอามาเลยเอาเลยเอ้ยโดนไอ้นี่อีกแล้วอ่ะอือหือ ต้องวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โอเคต้องเติมยาละปั๊มยาละไอ้ตัวนี้โอเคไอ้ตัวสปอร์นี่อันตรายนะไอ้ตัวเนี้ยมีพ่นควันพิษด้วย เอ้ยนี่ ไอ้ไอ้พ่นมาอีกแล้วไอ้พ่นมาอีกแล้วต้องเก็บมันก่อนนะครับไอ้พ่นตัวนี้ โอเคเรียบร้อยไปไปไปถอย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 เราต้องหาเส้นทางหลบหนีให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม พยายามกำจัดทีละตัวถ้ากำจัดได้นะอย่ากำจัดมันมาทุกตัวนะครับผม โอเคเรียบร้อยอ่าหมดแล้วใช่ไหมเอ่อไอ้พวกนี้กดออโต้ไม่ได้นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวยังไม่เก็บยังไม่เก็บ ไปเอ่อไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับไปเปิดประตู B เอ่อ A สอง ก่อนแล้วเราค่อยไปลุยกันโอเคอู้เกือบเกือบเกือบ โอเคเอ่อตรงนี้อ่าฝั่งนู้นมียาด้วยนะครับแต่ยังไม่เอานะผมจะมาเปิดตรงนี้ก่อนโอเคอุ้ยรู้สึกว่าเลือดเราจะลดว่ะโอเคใช้ตรงนี้ไปก่อน อ่าเรียบร้อยไปไปไป เราจะมาเปิดตรงนี้กันนะครับโอเค A หนึ่ง ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับผมผ่านไปเรียบร้อยนะครับ A หนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บของไล่เก็บของก่อนแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคก็ผ่านไปแล้วนะครับผม A หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูที่ A สอง กันก่อนนะครับผมอ่ามันจะมีตัวฆ่าเชื้อนะครับผมและก็หมดหน้าตักและก็ปุ่มฉุกเฉินนะครับผมแต่ละอันก็จะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าอย่างเช่นตัวหน้าตักนี้เราจะมีภูมิคุ้มกันด้านลบนะครับผมแต่ร่างกายเราจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับผมไอตัวนี้นะครับกับดักเราจะ ปิดหมดนะไอตัวกับดักจะปิดหมดนะครับผมตัวพัดลมอะไรต่างๆจะปิดหมดนะครับผมอ่าแต่ไม่มีผลกับบอสนั่นเองนะครับผมอ่าส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็จะลดศัตรูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ดีกว่านะเป็นลดพลังเป็นลดชีวิตของศัตรูลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าร้อยก็น่าจะเหลือ แปดสิบห้า อะไรเอ่อถ้าร้อยก็น่าจะเหลือ เจ็ดสิบห้า อะไรเงี้ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกลับมาใหม่ อาบน้ำให้ชื่นใจก่อนจะทำภารกิจ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปลงทำภารกิจกันเลยนะครับ โอเคเรามาเปิดเมื่อกี้นี้กันเลยนะครับเมื่อกี้ผมได้เลือกไปแล้วเนาะเอาไอ้ตัวเอ่อไอ้ตัวหัวกะโหลกนะครับผมอ่าทำให้ศัตรูลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคปืนเต็มที่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะไอ้ตัวนี้โอเคนี่กำจัดไอ้ตัวใกล้ๆก่อนนะครับผมนี่ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่มีเพื่อนนะครับผมเรากำจัดไอ้ตัวอื่นไปแล้วถึงมันจะกรีดร้องมันก็ไม่เป็นไรนะไอ้ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเอาไอ้ตัวด้านข้างก่อนเลยก็แล้วกันอ่า เรียบร้อย ประตูแต่ละบานผมจะยังไม่เปิดเหมือนเดิมนะครับผมผมจะยิงตรงไปก่อนนะโอเคอู้โดนพิษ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 อุ้ยอืมทำไมมันขยับไม่ได้วะเมื่อกี้ โอ้โหผมขยับไม่ได้อะทำให้ผมตายไปเลยรอบนึงนะครับดีหน่อยที่ผมมีชีวิตที่สองนะครับผม อุ้ยเกือบไปแล้วสิไม่งั้นต้องเริ่มใหม่เลยโอเคเอ่อฝั่งนี้ผมจะยังไม่เข้านะครับผมผมจะเข้ามาที่เอ่อทางหลักก่อนเลย โอเคผมจะทำการเปิดเปิดทางหลักออกให้หมดก่อนนะครับผมถ้าเปิดทางหลักเสร็จแล้วนะครับผมพวกเอ่อกับดักต่างๆนะครับผมอ่าพวกกับดักต่างๆมันจะหยุดทำงานนะครับผมถ้าเราผ่านไปแล้วนะ มันก็จะช่วยได้นะครับผมมันเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้เราไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องตายนะครับผม อ่า ไม่ต้องเจอซอมบี้เยอะนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะกำจัดพวกนี้ไปก่อนแล้วก็มันจะไม่ได้ลำบากมากนะครับผมในการลุยนะครับผม โอเค เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวรอมันออกมาด้านนอกนะครับผม เอาไอ้ตัวเมื่อกี้นี่ออกมาก่อนโอเคให้เหลือไอ้ตัวเดียวเนี่ยเพราะว่ามันกรีดร้องนะครับไอ้ตัวนี้ทำให้เราสตันได้เอ้ยทำไมไม่ตายวะนี่ไง โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่อ อ่าสองฝั่งนี้ผมจะยังไม่เปิดเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ฝั่งนี้ก็ยังไม่เปิดเดี๋ยวเข้าไปที่ฝั่งนี้ก่อน โอเค ไปกำจัดบอสก่อนนะครับผมอ่ามันจะมีไอ้ตัวนี้ด้วยโอเคเราพยายามกำจัดแต่ละตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวกำจัดไอ้ตัวจอมหิวโหยนี่ก่อน จอมโหยหวนจอมโหยหวนนี่ไอ้มีดเข้ามาล่อล่อมันมาข้างหลังล่อมันมาโอเคเรียบร้อยแม่มันฟันเดี๋ยวเลือดเราลดลดทีนี่ลดทีละยี่สิบสี่ห้าครั้งอ่ะก็ร้อยพอดีนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่าขยับมานะครับผมเราอย่าเพิ่งยิงมันนะต้องรอให้ไอ้ตัวไฟฟ้าหยุดก่อนนะครับด้านหลังเราเราจะล่อมันออกมาด้านหลังโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไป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 เอ้ยหันหน้ายิงดิไปหันหลังยิงมันทำไมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไอตัวอันนี้ไอตัวนี้อันตรายไอตัวระเบิดเนี่ยเราพยายามยิงใกล้ๆมันนะครับผมแล้วก็ให้มันระเบิดแล้วเราค่อยวิ่งออกห่างเพราะว่าถ้าเราไปจนมุมแล้วเราอาจจะตายได้เพราะระเบิดนั่นเอง โอเคเรียบร้อยอ่านี่ฝั่งนี้เอ่อรอก่อนนะครับ โอเควิ่งเข้าไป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 อ่ะตรงนี้รอก่อน เฮ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเมื่อกี้นึกว่ามันจะหยุด โอเคไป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 อ่าตรงนี้ผมต้องเปิดตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเพราะว่ากลัวมันช็อตเราอะ โอเคเราจะเปิดแล้วก็วิ่งกลับหลังนะครับผมอ่านี่วิ่ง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 กลับหลังมาก่อนนะอุ้ยโดนโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะอุ้ยโดนอีกแล้วโดนไอตัวร้องเนี่ยอันตรายไอตัวนี้อุ้ยเลือดผมเกือบลดอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกำจัดไอตัวนี้ก่อนโอเคเรียบร้อยเหลือไอตัวเดียวไม่เท่าไหร่นะครับผม มันกรีดร้องมันยังตีเราได้นิดเดียวนะแต่ว่าถ้ามันมีเพื่อนด้วยอันตรายนะครับไอตัวนี้เดี๋ยวผมขอเปิดตรงนี้ก่อน เปิดประตูฝั่งนี้ก่อน อ่าไม่รู้เปิดทำไมเปิดไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยว อ่านี่เข้าไปเข้าไปเอ้ยวิ่งเข้าไปอุ้ยโดนอีกแล้วว่ะนึกว่าไม่โดนไอตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเอาเติมปืนก่อน โอเคเติมยาก่อนนะครับผม โอเค รู้สึกมามาแต่ละที่นี้เปลืองปืนมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเค เอ่อเดี๋ยวเข้าไปเข้าไป เอ่อฝั่งนี้ก็มียานะแต่ว่าเรายังไม่เอาเพราะว่าเลือดเรายังเต็มนะครับผม มันจะทำให้ไอตัวขีดเลือดเราที่มันหายไปกลับคืนมานะครับไอตัวยาตัวนี้ โอเคแต่เรายังไม่หายอู้เกือบเลือดหมดอะมัวแต่ขี้โม้โอเคเอ้ยได้เรียบร้อยละโอเคไป เออฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับจะยังไม่เปิดนะจะไปทางหลักก่อน โอเคเรียบร้อยนี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวระเบิดนี่ยิงมันระยะประชิดก่อนนะครับผมถ้ามันระเบิดแล้วค่อยออกมานะอย่า อย่าวิ่งออกไปจนเราจนมุมเองนะครับผม โอเคเออตรงนี้ไม่เข้าลืมไปโอเคเดี๋ยวเข้าฝั่งนี้ก่อน ไอตัวนี้มันน่าจะมีไอตัวพ่นนั่นไงว่าแล้วเชียวโอเคถอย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 โหอันนี้มันมาสองเลยเว้ยต้องพยายามอยู่ห่างจากไอตัวนี้ให้มากที่สุดนะครับ โอเคอุ้ยโดนอีกแล้วให้ทำไมเห็นไหมล่ะโอเคนี่เอ้ยตายไปแล้วไม่เท่าไหร่ได้ตัวนี้ยิงกระหน่ำเลยเอาดิเอาดิยิงดิเอาดิเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใช้ตัวนี้ก่อนเมื่อกี้เลือดมันลดอ่ะโอเคเรียบร้อยนี่มันเพิ่มให้ตลอดเลยนะครับผมจนกว่าเราจะเต็มในตัวนี้ โอเคเรียบร้อย เอาปืนมาใส่สิเราต้องไปสู้กับบอสแล้วนะครับตอนนี้ โอเคบอสเอ่อบอสด่านแรกนะครับถือว่าเป็นด่านแรกมั้ง โอเคเดี๋ยวเข้าไปด้านใน อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องวิ่งผ่านบอสนะครับมันจะได้ฟื้น โอเคเราไปเหยียบมันนะไอตัวเน่าเปื่อยนะครับอุ้ยโดนว่ะ โดนว่ะพยายามอย่าให้โดนไฟช็อตนะครับผมเฮ้ยมันร้องเพิ่มเลือดว่ะมันร้องเพิ่มเลือดนะครับผมเราพยายามยิงช่วงที่มันร้องนะครับอุ้ยถอยถอยอุ้ยไม่ได้ว่ะไม่ทันนะ โอเคเดี๋ยวอุ้ยยิงก่อนยิงก่อน ไม่รู้ว่ามันทำลายเครื่องนี้ทำไมนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันถ้ามันทำลายเราเอ่อน่าจะแพ้นะ ผมก็ไม่เคยถึงมันทำลายจนหมดนะแต่ว่ามันจะทำลายเรื่อยๆนะครับผม โอเค ไม่ลองก็ไม่รู้นะตอนแรกแต่ว่า เราจะกำจัดไอ้พวกนี้มันก่อนเสียเวลานะครับผมไม่อยากรู้ว่ามันไอ้นี่เท่าไหร่เอ้ยโอ้ยหลบไม่ทันอีกแล้วเฮ้ยมันไปทางอื่นไปทางอื่นไปทางอื่นจะไปทำลายตัวนั้นเหรอไม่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 เอื้อพังไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีเอาดีเอาดีอุ้ยมันร้องอีกแล้วอ่ะมันร้องต้องรีบยิงนะครับตรงนี้โอ้ยถอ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 ยโอ้ยเกือบไม่ได้ โอเคเดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกระหน่ำยิงเลยเอ้ยเรียบร้อยนะครับผมผ่านเรียบร้อยโอเคเอ้ยถ้ามีลูกซองหรือปืนเอ่อเยซิสนะครับผมก็ยิ่งดีกว่านี้นะ จะยิงง่ายกว่านี้นะครับผมโอเคเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวผมไปทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม ผมต้องมาอีกฝั่งหนึ่ง โอเค อ่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า Sector A สอง นะครับผมเดี๋ยวผมมาเปิด Sector A สาม ก่อนเลย เอ่อไม่ใช่ B บี หนึ่ง สิอ่าเป็น Sector บี หนึ่ง นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะเพิ่มตัวไหนดีเอ่อศัตรูมีพลังชีวิตน้อยกว่า ไอตัวนี้ภูมิคุ้มกันด้านลบทั้งหมดนะครับผม ร่างกายจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับอ่ะตัวนี้ไม่เอานะครับผม เอ่อมาดูเพชฌฆาตนี่สิ เพชฌฆาตศัตรูมีพลังชีวิตน้อยนะเอาเอาไอตัวนี้แหละถ้าพวกศัตรูมีพลังชีวิตน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการสร้างการโจมตีของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งเท่าเลยนะครับผม หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าเลยนะครับผมโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปจัดการกับช่องที่ผมยังไม่ได้เปิดก่อนนะครับพื้นที่ที่ผมยังไม่ได้เปิดของ A สอง ก่อนนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวขอเก็บกวาดที่เหลือก่อน